ทำไมไม่จ่ายค่าเทอมกันด้วยวะเราไม่จ่ายค่าเทอมเลย
จ่ายจ่ายไปตั้งนานแล้วนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อืม
มึงยังไม่จ่ายอีกเหรอ
ยังอ่ะแม่เพิ่งตังค์มาเองอ่ะ นี่
รีบไปจ่ายซะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวโดนปรับ
ตังค์ตั้งเยอะเดี๋ยวไปจ่ายเย็นนี้แหละแม่ก็จะเตือนมาอีกจ่าย จะไปไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปด้วยมาเดี๋ยวเราปวดฉี่แล้ว เออก็ฝากไปด้วยระวังหายนะ
มา
เฮ้ย นั่งรอตั้งนานลงที่ไหนมาพัดวะเนี่ย งานเข้าเลยกู
โอ้ยรีบเนี่ยโหลแม่เออ เฮ้ยพ่อ แม่เดี๋ยวแค่นี้นะเดี๋ยว
รีบไปไหนเนี่ย สายเลยมา ซวยแต่เช้าเลย ไม่รีบไปไหน
อ้าวเปิ้ลทำไรนะใช่เปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
เราดีแล้วไปละ ซื้อของให้แฟนดีกว่า
Look, I'm bringing sexy back. Them other boys don't know how to act.
ไม่เป็นไรจังอ่ะ
แต่งหน้าอยู่อ่ะ สวยบ้างอะไรบ้าง
เอาออกมาเถอะ
ร้อนอะร้อน
Uh, dirty babe, you see these shackles, baby, I'm your slave. Maybe I'll whip you if you misbehave. It's just that no one makes me feel this way.
แล้วชีสนี่
อ๋อ
คนละเท่าไหร่
อ๋อชีสเนี่ยมันมีสองชุดนะเราถ่ายมาให้แล้ว ก็ชุดละห้าบาทแล้วฝากเก็บตังค์เพื่อนด้วย
โอเคโอเคเราแจกเพื่อนๆแล้วกัน
โอเคขอบใจมาก
อ่ะซื้อมาฝาก
เอ็นที เอาชีสไหมเนี่ย
เอา
อืมชุดมันมีสองชุดนะชุดละห้าบาท
ชุดละห้าบาท
อืม
แล้วก็ต้องจ่ายสิบบาท
อืม
ถูกปะ
เพนจ่ายเราด้วย
อ่าเห็นไหมโอเค อ่ะยี่สิบบาท
เฮ้ย แบงค์พันเต็มเลยอ่ะรวยนี่หว่า
เฮ้ยนิดหน่อยนะไหนละชีสอ่ะ
แป๊บหนึ่งเลยเงินก่อน ของที่หลัง อันนี้เอาชีสไหมเนี่ย
ฮะ ชีสอะไร
ชีสวิชาเนี้ยมันมีสองชุดนะ
เอาเท่าไหร่
ชุดละห้าบาท
สองชุดสิบ
อืม
เคแป๊บนึง
น่ะ thank you ชีสครับชีส
ผลไม้
ชีสวิชานี้อะครับ
ชีสอะไร เท่าไหร่
ชุดละชุดละห้าบาทมีสองชุดอะวิชานี้แหละ
อ๋อ สองชุดก็ไป
โอเคสิบบาทได้แล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยเงินเขาหายอ่ะค่าเทอมมาแปดพันแน่หายหมดเลยอ่ะ
อ้าวแล้วหายไปได้ยังไงอ่ะเปิ้ลก็เฝ้าของ
ไม่รู้ดิก็ฝากเปิ้ลเอาไว้อ่ะ
เราไม่รู้เราไม่ได้เอาไปจริงๆนะค้นกระเป๋าเราก็ได้
อ้าว เงินหาย
ไหนดูดิ
เราก็ไม่ได้เอาไปนะ
ไม่มี เราไม่ได้เอาไป
เราก็ไปเข้าห้องน้ำกับมะนาว
อ้าวเพื่อนๆมีอะไรกันเหรอ
เงินมะนาวหายอ่ะ
เงินหายดิ
ทำไงดีเนี่ย แล้วใครใครขโมย
ไม่ได้เอาไปนะ หรือว่าตอนตอนนั้นอะ
เปิ้ลทำได้เปล่า เราดีแล้วไปละ
พี พีได้เอาตังค์มะนาวไปเปล่า ที่ตอนที่พีเดินออกไปข้างนอกอะ
หายเหรอ เราก็เดินออกไปซื้อของ
อ้าวเหรอ
เออเช้าเราเห็นเอ็มวิ่งลงไปข้างล่างอะถือแบงค์พันในกำมือด้วย
ลองถามเอ็มดูดิ เอาไปเปล่า
ลองถามเอ็มนะ เออเมื่อเช้านายรีบวิ่งไปไหนมาเหรอ
อ๋อพอดีผมไปจ่ายค่าเทอมมาครับแม่โอนตังมาให้นานแล้วเดี๋ยวจ่ายช้าโดนปรับ
เฮ้ยแล้วใครที่เอาไปวะ
หรือว่าเมื่อกี้นี้เห็นเพน มีแบงค์พันเต็มเลยแต่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเพนเหรอ
อืม
ใช่เพนเหรอ เฮ้ยเพน เพนเอาเงินเราไปเปล่าอ่ะเมื่อเช้าเราเห็นเธอมองเงินเราอยู่นะ
นี่มะนาวเขาจะเอาเงินของเธอไป เขาก็มีเงินของเขาเหมือนกันนะ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะเงินหายตั้งแปดพันอ่ะหมดปัญญาแล้วด้วยอ่ะใครเอาไปวะช่วยมาคืนทีเถอะ
อ๋อใหญ่สี่เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยหาคนร้ายเอง คนร้ายน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ งั้นเราต้องหาหลักฐานให้แน่ชัดว่าใครเป็นคนร้ายที่แท้จริง งั้นเดี๋ยวขอเราคิดก่อนนะว่าจะทำยังไง แป๊บหนึ่ง อ่า
คิดหรอ
ยังเลย
อ้าว
ขออีกทีนะ
กดสตีนดีกว่า วันเธอแค่
อ่า
ออกแล้วใช่ไหม
เรานึกออกแล้ว
ว่า
เราตอนเราเดินขึ้นมาเราเห็นกล้องวงจรปิดที่หน้าระเบียง
เฮ้ยเออใช่มันมีกล้องวงจรปิดนี่หว่าเปิ้ล
เราไปขอดูกันเถอะ
เออไปดิปะ
ไป
เฮ้ยปะโถ
เบรกไม่
เออผมลืมอย่างหนึ่งทุกคนอยู่ในห้องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนกันนะครับ
ใช่ใช่
ไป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 
ไม่บอกใคร
เออพี่ครับ คือผมขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมครับพอดีเพื่อนผมโดนขโมยเงินนะครับ
ครับ
ช่วงเวลาแปดโมงครึ่งนะครับใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอคนวิ่งมาละ
หนึ่งครับ
เฮ้ยนั่น เราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แคนดี้เธอขโมยเงินเราไปอ่ะ
เฮ้ย
เอามาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ เอามา
อะไรว่า
เงินเรา
ขโมยอะไรไหนหลักฐานอ่ะ
อยู่นี่ ดูไปถ่ายจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
เออ ยอมรับก็ได้ ขอโทษนะมะนาวขอโทษจริง ขอโทษจริงนะ
แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ก็ช่วงนี้มันช็อตนี่นะ ไหนจะค่าโทรศัพท์ค่า เน็ตค่าอะไรสามสี่สี่ไปสี่ปะถะอะไรเยอะแยะมากมายขอโทษนะมะนาวไหนจะค่าแบบ เออครีมเรายังสั่งไปไม่ครบเลยอ่ะนะ
เธอก็ต้องรู้ใช้เงินให้พอดีสิ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น ไม่ใช่ไปอยากได้อะไรที่มันเกินตัว และอะไรที่มีอยู่อ่ะ ก็จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
ใช่ใช่
รู้ไหม
น่ะเจ๋งมากเลย
สาธุ ขอโทษนะอ่ะ
ก็พอดีสิ
ตังไป ตังไปนะ เนี่ยอืม ครบ
อืม ให้อภัยก็ได้
โทรศัพท์หายอ่ะ นี่ วินนี่เอาโทรศัพท์เราไปหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้เอาไปนะโทรศัพท์เรามีเราไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
นี่นี่ โทรศัพท์เปิ้ลเนี่ยลืมไว้ในห้องน้ำไปโทษเพื่อนทำไม
เออ มันคงไม่กล้าทำอย่างนั้นแล้วแหละ
ใครจะไปรู้ล่ะ ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรให้เธอคืนมาก็รู้ว่าเธอนั้นฝังใจ เมื่อฉันได้ทำผิดเคยทำลายใจเธอลงไปก็รู้ว่าคงไม่มีทาง ได้เธอคืนมา วันแต่ละวันทรมานเพียงแค่คิดว่าเคยทำลายรักที่เคยมี มันผ่านไปนานผ่านเป็นปีความผิดนี้ก็ยังคอยย้ำซ้ำเติมทุกวัน